ครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับที่ติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจช่องอิสานบ้านน้อยนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อครับสุขุสุคนที่ติดตามมาโดยตลอดครับ มาติดตามลูกอ๊อดครับพี่น้องนะครับลูกอ๊อดตอนนี้จันบอยเพิ่ง เพิ่มน้ำขึ้นซอยนะครับน้อยหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับเพิ่มน้ำขึ้นซอย นะครับเพราะว่าจันบอยสิไปเฮ็ดธุระนะครับก็ ย่านน้ำมันแห้งนะครับย่านถึกแดดถึกหยังนะครับจันบอยก็เลย เอ่อเอาน้ำใส่นะครับซอย พูนพี่น้องเห็นบ่พูนครับทางพูนเป็นดำๆนู่นครับเห็นบ่ คักอีหลีครับพี่น้องหลายวิตนาย นะครับ นี่ เพิ่มเพิ่มน้อยหนึง ครับเดี๋ยวจันบอยเอาน้ำออกก่อนครับ นี่ครับ เพิ่มน้ำ น้ำก็เป็นน้ำบาดาลเฮาเนี่ยครับปั๊มขึ้นมานะครับบ่ต้องบ่ต้องให้น้ำแห้งเด้อพี่น้อง นะครับอย่าให้น้ำแห้ง นะครับอย่าให้น้ำแห้งหลาย นะครับบัดนี้ลูกอ๊อดเขาก็พูนแหละครับพี่น้องไกลๆพุ่นละเห็นบ่ นี่ครับลูกอ๊อดไปแขนอยู่พุ่นละพี่น้อง เอ้ยคักอีหลีครับ พุ่นน่ะ ครับหลายอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ ครับแล่นดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กคือแมงงองแงงเลยครับพี่น้องนั่น เห็นบ่ครับคือแมงงองแงงดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กอยู่นะครับ ครับอ่อนซ้อนหลายนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลใกล้ชิดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เป็นช่วงที่ประคบประหงมเลยแหละครับนะครับลูกอ๊อดเนี่ยจันบอยก็เฮ็ดจังซี่ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ครับหลังจากที่ ลูกอ๊อดเพาะเป็นตัวแล้วนะครับก็เอาสแลมมุงจักหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดแดดแดดแห้งนะครับมันก็เป็นตัวพรางแดดให้เขานะครับแล้วก็บ่ให้น้ำร้อนแห้งนะครับแต่ช่วงที่เป็นไข่นี่สามารถ ให้อุณหภูมิน้ำนี่สูงได้นะครับอุณหภูมิน้ำร้อนได้นะครับแต่พอเขาเป็นโตแล้วนะครับน้ำร้อนไหลเขาก็ตายเลยพี่น้อง นะครับนี่ก็ต้องใส่สแลมมุ้งไว้นะครับสองก็คือถ้าถือฝนถือหยังนะครับมันกับซอยพราง นะครับพวกฝนพวกหยังนะครับเพราะว่าลูกอ๊อดช่วงนี้บอบบางแห้งเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ นี่พอดี มันไกลเนี่ยพี่น้องครับ ท้ายบ่ถึง นะครับท้ายบ่ถึง เห็นบ่สิซูมไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เบิ่งครับ เฮ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง นะครับเบิ่งบรรยากาศทั้งๆครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ ครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับพี่น้องใหม่ๆเด้อครับพี่น้องครับกับสวัสดีครับ